สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะคะบีก็พาเพื่อนๆนะออกมาทำงานนะคะ หลังจากที่เรานะคะเจอแบบว่า ฝนตกแบบ 4-5 วันติดต่อกันนะคะ ตอนนี้อากาศก็กลับมานะคะ มีแดดแล้วนะคะ ฝนก็ตอนกลางคืนนะคะ ตกนิดหน่อยนะ แต่ตอนเช้าก็หยุดแล้วนะคะ แล้วก็มีแดด เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบรรยากาศ รอบๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีแดดแล้วจ้า เรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปทำงานกัน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ทำงานของแฟนจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวบีจะพาชมบรรยากาศ <laughs> ดูน้องหมานะคะ นี่ก็หลังจากที่ฝนตก 4-5 วันนะคะ มะเขือเทศก็ยังแบบว่า เยอะอยู่เลย นี่จ้ะเพื่อนๆเต็มเลยเนาะ เอ้ย พริกปาปริก้า ไม่รู้วันนี้เขาจะมาทำอะไร เมื่ออาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วยังล้างทำความสะอาดนะเพื่อนๆ แล้วก็เลยดำอีกแล้ว มีขี้ผงขี้ฝุ่นอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้บีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บไอ้ลูกพรุนจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราไปเก็บอ่ะ เราได้ น้ำผลไม้เนาะประมาณ 6 ลิตรนะคะ ตอนนี้เราก็แจกจ่ายเขาไปหมดแล้ว แล้วก็ช่วงนี้มันกำลังเยอะ แฟนก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเก็บไปแล้วก็ทำใหม่ อุ้ยเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ไหมเนี่ย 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 กินไม่ทันน้องหนอนนะนี่ นี่กำลังเริ่มแดงลูกใหญ่มาก เยอะเลยนะนี่ แต่ว่ายังไม่แดง หลังจากที่ฝนตก นี่ก็สตรอเบอรี่ โอ้ย เห็นไหมคะนี่ เน่าละ กินไม่ทันน้องหนอนเลย ช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยนะ <laughs> หา นี่แดงแล้วเพื่อนๆ แล้วเน่าแล้วด้วยกินไม่ได้ดูสิ น้องหนอนกินไปละ สามลูก ดูลูกนี้เน่าไหม ลูกนี้ก็เน่า ลูกนี้ไม่เน่า แต่ก็ใกล้จะเน่าแล้ว เราก็พาเพื่อนๆมาอีกแล้ว มาที่สวนอีกแล้ว ก็จะมีหลากหลายนะคะ มีหลายอย่าง เดี๋ยววันนี้จะต้องไม่ลืมนะคะ จะเก็บผักเคลนะ ไป ดูซิเนี่ย ถั่วไม่มีคนกินเพื่อนๆ เอาไปทำอะไรกินเนี่ย ถั่วแบบนี้ ไปตำส้มตำได้ไหม ขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็นี่นะคะ บล็อกโคลี่กำลังออกหัวแล้วเพื่อนๆ นี่จ้า <laughs> เขาปลูกไว้เต็มเลย Was machst du?
Pool fertig machen heute, absaugen.
Aha.
Das siehst du, die Seite, was hell ist, ist schon gemacht.
Ja.
Da drüben was schwarz ist, das muss noch gemacht werden.
Mhm. Okay.
Und sonst werden wir schauen, dass wir möglichst wenig machen.
โอเค <laughs> เดี๋ยววันนี้แฟนบีจะทำความสะอาดพูค่ะเพื่อนๆ แกบอกว่าเมื่อวานเนี้ยแกทำไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะ มันก็จะเห็นแบบเป็นสีสว่างสว่าง ตรงมืดๆตรงนั้นอ่ะ มันเป็นขี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวแกก็จะดูดออกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนตัวบี เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะไปเก็บลูกพรุน เพื่อที่จะเอาไปทำน้ำผลไม้ไปกันค่ะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บลูกพรุนกันค่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศในการทำงานของเราวันนี้ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะมาดูลูกพรุนตรงหน้าบ้านนะเพื่อนๆดู จะให้เพื่อนๆดูว่ามันร่วงนะคะ เต็มเลย อันนี้รถถูนะ แล้วก็ลมแรงนะคะ ฝนก็ตกเนาะ เนี่ยเสียหมดแล้ว เดี๋ยวบีจะไป เอาที่ต้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน แฟนบีบอกว่าทำน้ำผลไม้อร่อยมากๆ ตอนนี้เราทำไว้6 ขวดนะ เราก็หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว แฟนเราก็ทำงานนะคะ ก็ตัดหญ้าไปเรื่อยๆ ตัดหญ้ามั่งทำอะไรมั่งก็แล้วแต่นะคะ แกก็จะดูแลของแกเองเนาะ ไม่มีใครมาบอกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเทศอันนี้ดูสิ โอ้ยร่วงหมดแล้ว อันนี้มันอร่อยค่ะ บีชอบมันหวานดี นี่ ร่วง มันเป็นมะเขือเทศแบบยาวๆเนาะเพื่อนๆนี่ บีชอบแบบนี้ โอ้ยเพื่อนๆดูดิร่วงเต็มเลยเสียดายนะเนี่ย มะเขือลูกกลมๆมันไม่อร่อยนะ บีชอบแบบนี้ค่ะ ชอบลูกยาวๆ มะเขือเทศราชินีเอาไว้กินเล่นเพื่อนๆ ทำยำทำอะไรอย่างนี้เราก็ใส่ได้ ผัดข้าวผัดให้แฟน ร่วงหมดแล้ว เอาไม่เยอะหรอกค่ะ อยู่2คนก็ทำกับข้าวไม่ได้แบบ ไอ้นี่มากเพื่อนๆ ตรงนี้เสียดายมากเลย ตกมัน ร่วงค่ะ ดู เต็มเลยเพื่อนๆ เสียดายเนาะ มันไม่เสียบีก็จะเก็บเอาอยู่ มันแตกค่ะ เก็บไปก็กลัวมันเสีย เสียดายอะ ดูสิมันแตก โอ้แตกแบบเนี้ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว เสียดายของ มีก็เยอะมีเยอะเกินเนาะเพื่อนๆเนาะ มะเขือเทศราชินี แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลูกยาวๆ อันเนี้ย มันเปรี้ยวมันไม่อร่อยค่ะ นี่เอาลูกยาวๆไปให้แฟน กินกับขนมปัง แฟนชอบ โอ้ย อันนี้ตกลงมา เอาอีกสักลูกหนึ่งจ้า อือหือ ต้นนี้ล้มค่ะเต็มเลย เอาตรงนี้แหละ โอ้โห อันนี้หนอนเจาะแล้ว โทนี่เวก จะไปเอาลูกนี้ อึ๊บ นี่เพื่อนๆ โอ้ยเสียจ้ะ เน่า เอาลูกใหม่ นี่ ลูกนี้โอเค ไป ไปสถานีต่อไป มีอะไรบ้างที่เราสามารถจะเอาได้ อาร์ติโชกก็ยังไม่แก่ ดูน้อง โทนี่ มานี่ Komm her Komm her ปะ Komm her Lasse <laughs> น้องหมาเรา เดี๋ยวจะเอาสุกินีสักหน่อยนะคะ หาสุกินีก่อน บีชอบที่มันไม่ลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าลูกใหญ่อ่ะมันไม่อร่อย มันถ้าเป็นลูกเล็กๆอ่ะมันจะหวาน รสชาติดี เดี๋ยวเราหาก่อนนะคะ ไม่ได้มา 2-3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ กับแฟนไม่มีเลย มีลูกน้อยๆ เดี๋ยวบีหาก่อน ลูกนี้ก็กำลังเพิ่งเกิดเอง น้อยๆน้อยเกิน ไม่เอาจ้า อันนี้ก็กำลังเพิ่งเกิดค่ะ เราก็ยังไม่เอานะ อันนี้ยังเล็กอยู่เลยไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมา จะได้ ใหญ่กว่านี้หน่อย เล็กไป นี่จ้ะเพื่อนๆ เวลาที่ใบไม้ร่วง เราก็จะมีเครื่องดูดแบบนี้ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นได้ทั้งดูดแล้วก็ทั้งเป่านะ <laughs> เว
Mach mal.
ลาที่เราดูดนะคะ ใบไม้ก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหมพอมันเต็มแล้วก็เขาก็จะมีซิปนะคะ ให้รูดออกเราก็เอาไปทิ้งค่ะ มันไปได้ทั้งดูดทั้งเป่า <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพักไปทานข้าวกันก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง Was? Tee?
Ist der noch ganz heiß, oder?
Na, alles warm, kann du trinken. <laughs> บีเอาบีชงชามาค่ะ คนละขวด <laughs> อันนี้ของคุณผู้ชายค่ะ ของคุณผู้หญิงอยู่บนโต๊ะสีเขียว <laughs> มีสีสัน ป่ะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวก่อนเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็คือชเวตเกตที่บีเก็บมานะ ก็ได้แค่นี้แหละ ตะกร้าหนึ่งประมาณ 2 กิโลนะคะ ส่วนผักก็ได้มะเขือเทศมานะคะ นิดนึง ได้พริกมาเม็ดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ ผักชีฝรั่งนะคะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่าพิตตาซีเลียค่ะ บีก็เก็บมาเดี๋ยว กลับมาจากทานข้าวเดี๋ยวบีจะมาเก็บเคลค่ะเพื่อนๆ ผักเคลนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แล้วก็แอปเปิลอันนี้เราก็สอยลงมานะ เดี๋ยวเราก็จะเอากลับด้วยนะคะ เพราะว่ารสชาติมันก็ดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เราชิมให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะ มันอร่อย อันนี้ก็ชาของเรา เนี่ยค่ะ บีก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดู นะ เอาไปโทนี่ เราจะไปทานข้าวกันแล้วค่ะไป นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือร้านอาหารที่เรามานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กๆอะ ไปเข้าข้างในกันดีกว่า
Überhaupt noch nicht gesehen, hat unten so hoch die Erde geschoben, ne, mit
เพื่อนๆจ๊ะ เราก็สั่งน้ำองุ่นนะ ส่วนแฟนของเราก็สั่งเบียร์นะคะ เป็นเบียร์ที่ผสม ใช่ไหม Weizenbier mit Dunkel
Ja, halb halb gemischt.
โอเค เดี๋ยว What?
Prost dazu.
Prost. <laughs> อร่อยค่ะ บีสั่งน้ำองุ่นผสมโซดา เวลานะคะที่เราอ่ะจะทานน้ำอย่างเงี้ยเราก็ต้องชนแก้วกัน แล้วเวลาที่เราชนแก้วกันนะคะ เราก็ต้องมองตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มองตามันเหมือนกับว่าเราไม่จริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะต้องนะคะ มองตานะคะ ก็ชนแก้วก็จะต้องพูดว่า Prost ด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ ก่อนที่เราจะทานอาหารนะคะ เขาก็จะชอบพูดว่า Mahlzeit guten Appetit หรือว่าแบบประมาณว่าให้เราอะทานอาหารให้อร่อยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่เขาก็จะเป็นเมืองแบบว่าเป็นเมืองแบบคำอวยพรนะคะ เวลาที่เราจามใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า Gesundheit เหมือนกับว่าให้เราหายเร็วๆอะไรประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวมาดูเมนูนะคะว่าเราจะทานอะไรกัน
Bitte sehr.
Dankeschön.
Bitte sehr, Mahlzeit, guten Appetit.
Danke. <laughs> ซุปนะเพื่อนๆ ซุปเห็ด Alles gut. <laughs> อาหารที่ทานวันนี้นะคะก็คือข้าวกับไก่ย่างจากเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสลัดให้เราด้วย ทานค่ะ เชิญทานค่ะ มาใส่
Mahlzeit.
<laughs> ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ไง อ๋อ เขาให้เรามาดูว่า เนี่ยค่ะดินตอนที่ฝนตกอ่ะ มันสไลด์ลงไปเพื่อนๆ นี่จ้ะ
Ja.
<laughs> อุ้ยเพื่อนๆ อะไรน่ะซีเก เอ้ยเพื่อนๆ ดูสิ เรียกใหญ่เลย แต่ไปไม่ได้ โอ้ยมีสองตัวมาอีกตัวหนึ่งชัสซี่ สบาย วู้ นี่นะคะก็คือเมืองควักสตานค่ะเพื่อนๆ เมืองเขาก็จะเป็นไม่ใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวบีอาจจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูsignature ของเขานะคะ ก็คือคุกค่ะเพื่อนๆ ก็เมื่อก่อนมันเป็นคุกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาเอามาไว้ทำสำหรับ เขาเรียกอะไรอะ สำหรับราชการค่ะตอนนี้นะ เวลาใครที่จะไปติดต่อราชการนะคะ ก็เข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องนะ เดี๋ยววันหลังนะคะ บีก็จะพาเพื่อนๆนะเข้าไปดูนะ เพราะว่าตอนนี้อ่ะ เราทำงานค่ะ ถ้าเวลาที่แฟนทำงานอย่างเงี้ย แฟนจะเป็นคนที่แบบ ไม่ไปไหนเลยนะ ก็คือตรงไปที่ทำงานแบบจะให้แวะมาชมอันนั้นอันนี้อย่างเงี้ย แกไม่พาบีนะคะ แกไม่พาบีทำค่ะ เพราะว่าแกทำงานค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า สวยมากๆเลย นี่จากข้างหน้าเราเนี่ยนะเพื่อนๆ นี่เป็นคุกนะคะ เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเอาไว้ขังคุกนะคะ ขังคนนะคะ เป็นคุก นี่ค่ะ แล้วก็แต่ตอนนี้เขาเอามาทำเป็นสถานที่ราชการ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะเพื่อนๆ เขาก็เข้าใจทำนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเมืองนี้อยู่นะคะ ก็เนี่ยสิ้นสุดแล้วเพื่อนๆ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ หลุดจากถนนนี้ไปก็เป็นหมู่บ้านอื่นแล้วค่ะ มาจากเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเทศกัน Und wenn runtergefallen?
Die nicht mehr. Ich hab das schon hingestellt.
โอเค นี่ก็คือผักที่เรานะคะ เก็บไปนะ มันก็จะมีผักเคลนะคะ มีผักชีฝรั่งนะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่าพิตาซีเลียค่ะ มีบาซิลิกุมเนาะ เป็นแบบกะเพราฝรั่งนะคะ แล้วก็มีแตง มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ แล้วก็พริกค่ะเพื่อนๆ ก็นี่แหละ บีเอาไปแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> จะเล่นนะคะนี่ จะเล่นนะนี่ ไปแล้วจ้า เสร็จงานแล้วค่ะวันนี้ แฟนบีก็เตรียมตัวปิดแล้ว ไป ไปกันค่ะ
Happy.
<laughs> ไป happy happy <laughs> อ้าว โทนี่ happy <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆงานของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะเร่งๆรีบๆนะคะทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.